อันนี้คือผ้าเช็ดตัวผ้าฝ้ายนะคะ ก็จะเป็นลายทะเลภูหอเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีย้อมธรรมชาตินะคะ จะมีสีดำนี่จากมะเกลือนะคะ ส่วนสีขาวนี่คือจากฝ้ายแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนสีอ่อนๆออกสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะออกน้ำตาลอ่อนๆ แต่ก็ไม่น้ำตาลมากเนาะ อันนี้จากฟางนะคะ อันนี้ลักษณะผ้าผืนแรกเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนผืนที่สองค่ะ จะมีสีดำสีม่วงนะคะ นี่สีม่วงอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีแถบท้ายๆที่เป็นสีเขียวนี่คือย้อมดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ส่วนพื้นที่3นะคะ จะมีสีชมพู สีขาวนะคะ แล้วก็มีการเล่นลวดลายก็คือเขียวขาวเนาะ แล้วก็ มีสีดำด้วย ส่วนพื้นสุดท้ายนะคะ ผืนที่4ก็จะเป็นลักษณะสีดำนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลออกแดงๆเนาะ มันออกจะออกแดงๆนะคะ อันนี้สไตล์นี้4ผืนนะคะ